สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานเกจวัดแรงดันของน้ำซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นก็คือเกจวัดแรงดันน้ำแบบน้ำมันรหัสสินค้า 660-OIL และเกจน้ำมันน้ำแบบลมรหัสสินค้า 660 กันค่ะ เกจวัดแรงดันนะคะ จะนำมาใช้ในการวัดแรงดันของน้ำแล้วก็มองหาสิ่งสกปรกที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งโดยหลักๆแล้วเกจวัดแรงดันจะนำมาใช้กับ Venturi Valve หรือว่าวาล์วให้ปุ๋ยและกับสแตนเนอร์ค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะนำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็จะมีสแตนเนอร์ขนาด 2 นิ้วค่ะ nipple เกลียวในทองเหลืองขนาด1/4 นิ้วค่ะ มาเริ่มกันที่สแตนเนอร์กันเลยนะคะ สแตนเนอร์จะใช้สว่านที่มีหัวขนาด 3-4 มิล เจาะรูของสแตนเนอร์ทั้งสองข้าง เมื่อเจาะรูเสร็จแล้วให้ใส่ nipple เกลียวในทองเหลืองขนาด1/4 นิ้ว สวมเข้าไปทั้งสองข้างเลยนะคะ จากนั้นใช้เกจวัดแรงดันหมุนเข้าไป โดยปกติจะต้องใช้เทปพันเกลียวพันตรงเกลียวของเกจวัดแรงดัน เพื่อเวลาใส่ใน nipple จะได้แน่นขึ้นค่ะ เกจวัดแรงดันจะช่วยในการวัดแรงดันน้ำทั้งทางเข้าและทางออก เพื่อตรวจสอบดูว่าตัวไส้กรองของสแตนเนอร์มีความสกปรกมากน้อยเพียงใด ตำแหน่งแรกจะบอกน้ำเข้าไปแรงดันเท่าไหร่ ตำแหน่งที่ 2 ก็ทำงานเหมือนกัน แต่จะเช็คว่าสแตนเนอร์สกปรกไหม ถ้าสกปรกแรงดันก็จะลดน้อยลงค่ะ